ไมค์ก็ตายนะครับ ไม่รู้เสียงจะดีหรือเปล่า <laughs> ไมค์ตาย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้องพูดเสียงให้เพราะนะครับ ไมค์ผมเสียนะครับ <laughs> ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ ได้พระดีพระสวยมาให้พี่ๆได้รับชมกัน ด้านหน้านี้ก็คือพระขุนแผนครับ พระขุนแผน พรายแม่สีนวลนะครับ ขุนแผนพรายแม่สีนวล อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่หาสุภโร แห่งวัดป่าสักวัน อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สร้างเมื่อปี 2562 พุทธคุณนั้น โอ้โห ผมบอกว่าโชคลาภโภคทรัพย์แคล้วคลาดนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น ประสบการณ์ตรงผมเนี่ย ถูกหวยกับท่านก็มี แคล้วคลาดกับท่านก็มีนะครับ วันนี้ได้มาใหม่ก็เลยอยากจะนำมาลงคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ได้มาใหม่นะครับ ได้มาใหม่องค์ด้านล่างนะครับ องค์เก่าอันนี้ยังเหลืออยู่เป็นเนื้อหลักของรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าองค์นี้ได้มาใหม่ เอาเป็นว่าประวัติพระผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรก ประวัติการสร้างพระรุ่นนี้ผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับ ย้อนกลับไปรับชมได้ที่คอมเมนต์นะครับ เอาละกลับเข้ามาในคลิปนี้นะครับ พระที่อยู่ในมือของผมนี้เป็นพระเนื้อก้นครก หายอดยากในรุ่นนี้นะครับ เป็นพระที่ราคาไม่สูงมาก แต่ผมเชื่อได้ว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาล ชื่องามนามมงคลครับ พรายแม่สีนวล พรายแม่สีนวลนี้มีตัวตนจริงๆ ท่านเป็นคนอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ได้น้ำมันพรายมาก็ครูบาโตท่านก็มาให้หลวงปู่หาสุภโรนั้นท่านทำเป็นพระและปลุกเสกนะครับ เนื้อนี้พิเศษนะครับ เป็นเนื้อก้นครก แต่ว่ามวลสารที่ติดหน้าพระเนี่ย สวยงามไหมครับ โอ้ มีอันนี้เดิมๆนะครับ ไม่ได้เติมแต่งนะครับ อันนี้ส่องผ่านกรอบก็อาจจะไม่ค่อยชัดอ๋อลืมไป อันนี้คือหมายเลข5นะครับ องค์นี้หมายเลข5ครับ หมายเลข5นะครับ หมายเลข5ก่อนจะเลี่ยมเงินเนี่ยหมายเลข5ครับ อันนี้คือเจ้าของเดิมเลี่ยมมา ผมไปตามเช่ามานะครับ ไปตามเช่ามา เห็นมีคนขายนะครับ ตามเช่ามานี่ฮะเลี่ยมเงินนะครับ เขาบอกว่าเลี่ยมเงินมา แต่ไม่ได้เปิดก้นเปิดท้ายก็เลยไม่เห็นตัวเลขแต่มีภาพเดิมอยู่มีภาพเก่าอยู่หมายเลข5ครับดูครับสวยงามที่สุดเลยมีมวลสารชัดเจนเป็นก้อนๆติดหน้ามาเลยนะครับ เนี่ยฮะติดหน้ามาเลยครับดูครับ อันนี้กรอบเงินนะครับเจ้าของเก่ากรอบเงินงาน handmade อ่ะไม่ใช่เงินตลับนะครับเป็นงานแกะมือนะครับ เป็นงานแกะมือครับ โอ้สวยงามนะครับองค์นี้นะครับเบอร์5ครับ ต้องบอกว่ารักห้องเบอร์5นะครับไม่ใช่เกลียดห้องเบอร์5 <laughs> องค์นี้สวยนะครับ <coughs> ครับโอ้เสียงก็ไม่ดีไมค์ผมก็เสียนะ <laughs> องค์นี้ต้องบอกว่าสวยนะครับเป็นเนื้อก้นครกก้นครกนี้แจกศูนย์จองครับไม่ใช่ว่าจะพบเจอกันได้ง่ายๆแต่ถ้าแบบเต็มกล่องธรรมดาต้องแบบนี้นะฮะนี่ครับแต่ว่าแบบนี้ก็ยังธรรมดาอยู่นะครับเราดูเนื้อหาเนี่ยแต่องค์นี้มันพิเศษตรงที่ว่าเจ้าของเดิมเขาไปเลี่ยมเงินและก็ มีมวลสารติดที่พระพักของพระด้วยนะครับ ดูครับเป็นอาจจะเป็นความบังเอิญหรือเป็นความตั้งใจของผู้ที่ปั๊มพระหรืออย่างไรอันนี้ไม่ทราบ อาจจะบังเอิญของผู้ที่สร้างพระหรือบังเอิญที่มีเนื้อหามวลสารมาติดอยู่ตรงนี้ก็ไม่ทราบ แต่เป็นเดิมๆครับ ผมบอกเลยว่าเดิมๆสวยมากแถมเบอร์5เลข5ก็เป็นเลขมงคลเลขเบญจ นะครับเลข5ศีลก็มี5ข้อสำหรับมนุษย์ธรรมดาโอ้โหเป็นมงคลจริงๆครับเป็นทำอะไรก็เป็นมงคลครับเลข5นี่เลขเบญจนะครับนะตะกรุด2ดอกครับ เนื้อก้นครกด้านหลังจะเขียนว่าเป็นพรายแม่สีนวล นะครับ ยันนี้ก็เป็นยันที่หลวงปู่หาท่านเขียนให้ก่อนที่จะนำเป็นก่อนที่จะนำไปแกะบล็อกนะครับท่านเขียนให้นะครับเป็นยัน ที่ท่านเขียนให้ ดูครับ ส่วนประวัติการสร้างพระเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกแต่ว่าได้มาใหม่องค์นี้เนี่ยก็เลยนำมาทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันเลี่ยมเงินนะครับสภาพพระสวย 100% ไม่แตกไม่บิ่นไม่ร้าวย้ำนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในมือผมเนี่ยไม่แตกไม่บิ่นไม่ร้าวนะครับเนี่ย นี่ครับ ดูครับ ไม่แตกไม่บิ่นไม่ร้าวสวยงามนะครับ นี่ฮะ ดูกี่ครั้งก็สวย นะครับก็ต้องสวยเหมือนคุณแม่สีนวลใช่ไหมครับ <laughs> โอ้โหสวยนะครับเนี่ยดูสิครับเลี่ยมเงินแล้วนะครับเนี่ยดูครับเลี่ยมเงินแล้วครับ เนี่ยสวยงามครับ ดูครับ เนี่ยมีเสน่ห์มากครับไม่มีองค์ไม่มีเท่าที่ผ่านมือผมนะครับพี่ๆพระรุ่นนี้ยังไม่มีแบบเนื้อหามวลสารจัดจ้านและมีเสน่ห์ที่ใบหน้าขนาดนี้นะครับนะยังไม่มีนะครับย้ำอีกครั้งติดมาตั้งแต่ตอนปั๊มพระนะครับไม่ใช่ว่าเอามาแปะขึ้นใหม่ดูดีๆนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ ดูสิครับ โอ้โห นี่ฮะ สวยงามครับพี่ๆนะครับ ไม่รู้จะย้ำคำนี้ยังไงนะครับ ว่าเป็นพระที่น่าเก็บ และก็พุทธคุณนั้นครบเครื่อง มีผู้ที่ให้ความศรัทธาแล้วก็เช่าบูชาเป็นถือว่าจำนวนมากนะครับนะฮะ นี่ครับ แต่ว่าอันนี้คือเนื้อพิเศษจริงๆเนื้อก้นครกแจกศูนย์จอง นะครับ แล้วก็เลข5เบอร์5ด้วยนะครับนะ ที่มีอยู่กับผมตอนนี้นะครับ อันนี้ก็ก้นครกแจกศูนย์จอง อันนี้สีแดงอิฐสีอิฐพระธาตุนะก็เลยได้สีแดง อันนี้เป็นเดี๋ยวผมดูก่อนเป็นเนื้ออะไร อ๋อ องค์นี้เป็นเนื้อผสมผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ จะเป็นตะกรุดทองแดง1ดอก และจะมีตะกรุดฝาบาท2ดอก จะมี2พิมพ์ในรุ่นนี้นะ อีกแบบนึงจะเป็นตะกรุด2ดอก แต่เป็นฝาบาท ถ้าเป็นทองแดง1ดอกก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเนื้อผสมผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมนะครับ ผสมทั้งพรายแม่สีนวลและผสมทั้งพรายกุมารด้วย นะครับ829เลข3ตัวนะครับ องค์นี้ มีความสวยงามครับนะครับ นี่ฮะ เอาละครับพี่ๆหากพี่ๆชอบหรือสนใจก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยนะครับรับประกันว่าพระสวยจริงๆนะหาไม่ได้ครับ <laughs> สำหรับสวยแบบนี้เนื้อหาธรรมชาติแบบนี้หาไม่ได้ครับดูครับติดดูตรงหน้าอกพระก็มีผ้าสังฆาติก็มีนะครับ โอ้องค์นี้สวย100บวกบวกนะครับนี่สวย100บวกบวกนะครับ โอเคครับพี่ๆนะครับหากชอบทักกันเข้ามานะครับโอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ